พี่น้องประชาชนชาวโลกทั้งหลายนะครับ ทุกท่านทุก คนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกอ่าช่องเปิดไพ่ทำนาย หรือว่าคาดเดาคาดการณ์สถานการณ์เหตุต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น จะเกี่ยวกับดวงหรือเกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับดวงก็ได้ทั้งนั้น อ่าวันนี้มาเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะหนี สิบ อ่ะ มาดูนะครับ ใบแรก ขึ้น Judgment นะครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณ จงเตรียมใจยอมรับว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ตามด้วยแจ็คถือไม้เท้า อ่ากระตือร้นสุดๆ ดีด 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 หน้าที่การงาน อ้าว ไพ่ The Tower ตึกสวยมาอยู่ข้างๆ สองเหรียญไพ่หมุนเงิน หรือไม่ก็ชีวิตตัวหมุนวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ควีนไม้เท้า อ่า บอกได้เลยว่าโดดเด่นเรื่องการงานแล้ว สิบเหรียญ แจ็คถือดาบ สามไม้เท้า แล้วก็คิงถ้วยนะครับ ไพ่ใหญ่คือไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ The Tower นะครับ ในกรณีที่มันเกิดไพ่ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ใหญ่ขึ้นเป็นตัวแรกหรือตัวที่สองเนี่ยสำคัญนะครับ ตัวหนึ่งตัวที่สองเนี่ยคือสถานการณ์ณปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่เลย ที่คุณดูอยู่ ก็ยาวมาจนถึง อีกนั่นแหละเจ็ดวันนะครับ แต่บางทีบางครั้งไพ่ใหญ่นะครับ มันส่งอิทธิพลกับชีวิตเราเยอะ บางทีมันก็ไม่ได้แค่ถูกเจ็ดวันที่เราดูนะ บางทีมันอาจจะเล่นเราหรือว่าครอบคลุม ควบคุมเราไปยาวมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Judgment คือการเกิดใหม่ก็ได้ หรือเริ่มต้นใหม่ก็ได้ หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือถึงวาระอะไรบางอย่างที่ชะตาชีวิตมันกำหนดที่คุณจะต้องเป็น จะต้องเจอ จะต้อง พบเห็นนะครับ อ่า ต่อมามันเป็นไพ่ใบที่สองเนี่ย แจ็คถือไม้เท้าเนี่ย เนี่ยดูก็รู้ว่ามาเขายกล้ออะไรก็นั่นคือเขาพร้อมนะครับ ไพ่ของนักเดินทางรวมทั้ง อ่ะพูดเรื่องงานไปเลยก็ได้นะครับ คิง อ่ะไม่ใช่แจ็คไม้เท้า ควีนไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า สามไม้เท้า การงานที่ ทั้งสามใบเนี่ย ทั้งควีทั้งควีนทั้งแจ็คทั้งสามไม้เท้า คล้ายๆกันคือการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่และเดินทางนะครับในอาชีพการงาน เพราะฉะนั้นคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะขนส่งท่องเที่ยวโดยส่งโดยสารอะไร ถือว่าการงานท่านอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วก็หนึ่งไม้เท้าเนี่ย บางทีก็อาจจะไปเจอลูกค้าใหม่ เจอแหล่งทำมาหากินใหม่ เจอวิธีการทำมาหากินอะไรใหม่ๆได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคของท่าน หรือ ช่วงนี้มือขึ้นอ่ะพูดง่ายๆเลย ช่วงนี้แม่งมือขึ้นว่ะเออ ครับ มือขึ้นมันก็เลยมันเลยงานมันดี แต่เงินมันจะดีตามไหมอ่ะสิบเหรียญสิบเหรียญก็ถือว่าเงินเยอะสองเหรียญก็ไม่ขาดแคลนอ่ะ เดือนนี้เดือนเมษาถ้าใครทำงานอาชีพอิสระ ที่ทำงานทุกวันต้องได้เงินทุกวันอย่างเงี้ย อาจจะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าวันหยุดมันเยอะหน่อยเดือนเมษา นะครับ ก็ ปั่นครับ ปั่นอย่างเดียวครับ ปั่นให้สุดๆอ่ะนะครับส่วนมาเรื่องการเงินมีสองเหรียญก็อย่างที่ผมบอกครับ มันมีแต่มันไม่หายไป แต่มันก็ไม่ได้อยู่กับเรานาน เออ แต่มันก็ไปไม่นานก็กลับมา เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินถือว่าการหมุนเวียนยังดีอยู่นะครับ แล้วก็มีสิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย แม้คุณจะขัดสนก็ยังมีอาจจะเป็นครอบครัวหรือองค์กรอะไรบางอย่างที่คุณ อ่า ได้ใช้ชีวิตอยู่อ่ะ นั่นแหละครับ ช่วยเหลือคุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ดี ต่อมาเรื่องความรักมีไพ่ตึกนี้ก็ไม่น่าจะมีความรักดีละ คิงถือถ้วยก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งมองตาปิบๆ ไปห้ามมันเดี๋ยวมันก็ถีบเอาอีก เออ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นความรักนี่ไม่โดดเด่นเป็นอย่างยิ่งในในวันนี้นะครับ คนเกิดวันอังคาร วันอังคารขาลุยขาลบอยู่แล้วนี่ เออ เพราะฉะนั้นจะโดดเด่นเรื่องการงานและการเงินนะครับ ส่วนใบ judgment อย่างที่ผมบอกอะไรเกิดมันก็เกิด บางทีมันจะเกิดเหตุการณ์หักมุมหักเหปักพลิกเปลี่ยนชีวิตคุณได้ จาก The Tower The Tower มันอยู่ใกล้ตัวเนี่ย เราเรื่องอารมณ์และคำพูด อ่า สถานการณ์ต่างๆนะครับ แต่ถ้าคุณมีอาชีพเกี่ยวกับตกแต่งต่อเติม ทำมาหากินที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เสร็จไม่เสร็จ เสร็จแล้วก็ต้องทำใหม่ เดี๋ยวมันก็ต้องทำใหม่ ทำเสร็จเดี๋ยวก็ต้องทำใหม่อะไรอยู่ตลอด อันเนี้ยในระดับไพ่ตึกพังอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ย ตกแต่งต่อเติม ซ่อมแซม บ้างมือสอง อินโนเวท อะไรที่เขาพูดกันนั่นแหละ ใช่หมดนะครับ รวมถึงประกันภัย ประกันวินาศภัยอะไรด้วยนะครับ และยังหมายถึงอุบัติเหตุและการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีนะครับ เรื่องความรักก็บอกแล้วว่า มันไม่เด่น แต่ สิ่งที่บ่งบอกว่ามันไม่แน่ก็คือไพ่ Judgment ในเรื่องของความรักอะครับไพ่ Judgment ตามสถิติเนี่ย มักจะเจอแบบฟุกๆส่วนใหญ่นะมักจะเจอแบบฟุกๆพบกันได้ไม่นานคุยกันได้ไม่นานแล้วก็ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันนะไพ่ Judgment หรืออ่าเห็นกันมานานแล้วก็ได้แต่อยู่ๆมันมา อ้าวคู่บวกคู่ลบมาเจอปั้งเขาให้เนี่ยมันใช่เวลานี้ก็ใช่นะครับถือว่าความรักก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่โดดเด่นแค่นั้นเองอ่านะครับการเงินการงานไปแล้วความรักไปแล้วต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องนี้เรื่องอุบัติเหตุแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้ง อุบัติเหตุจากการโดยสารจากการเดินทางแล้วก็ จากตกที่สูงนะครับระวังนะครับ พูดถึงที่สูงแล้วก็คิดถึงแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวก็ใช่นะไพ่อันเนี้ย จริงๆอ่ะนะครับก็ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีเกิดจากการสื่อสารทำความเข้าใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ท่านเจออะไรทั้งต้องทำความเข้าใจให้เรียนรู้ธรรมชาติว่าอ๋อไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้มันเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ถ้าจะแก้ต้องทำอย่างนี้ถ้าจะออกต้องทำอย่างนี้อืมนั่นแหละครับมิไม่ใช่เรื่องอะไรง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติกับสิ่งที่เราเจอและเราและเราทำอยู่นะครับเหมือนอาชีพการงานอ่ะถ้าคุณมีอาชีพที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ส่งของส่งคนส่งอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติว่ามันโดนทั้งแดดทั้งฝนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นหงุดหงิดทำไมไม่ต้องหงุดหงิดครับ หงุดหงิดไปก็เปียก หงุดหงิดไปก็ร้อนอยู่ดี นั่นคือการที่คุณเข้าใจธรรมชาติเพราะเมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติแล้วคุณก็จะรู้สึกแม่งเรื่องปกติเพราะมันต้องตกอยู่แล้วไม่งั้นเดี๋ยวแม่งก็แดดจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจมันอ่ะคุณจะทำได้อย่างมีความสุขไงครับถึงคุณยังไม่อยากทำ อย่างผมอ่ะผมบอกผมก็ทำเนี่ยอาชีพเกี่ยวกับ ที่ต้อง เดินทางโดยการใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ เออ ผมผมก็คิดวันต่อวันน่ะวันนี้ผมจะทำอะไรได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้จะเจอฝนเจอแดดผมไม่ไม่อยู่ในสมองผมไม่สนใจผมสนใจอย่างเดียวผมจะทำจากเวลานี้ถึงเวลานี้ต้องได้เท่านี้ได้เท่านี้เท่านี้ได้มั่งไม่ได้มั่งไม่ต้องสนคิดด้านเดียวว่ากูได้แน่นอน ไม่สนว่าจะได้จากไหนด้วยแค่นั้นเอง การอยู่กับปัจจุบันคือแค่นี้อยู่กับสิ่งที่เราเป็นสู่กับสิ่งที่เราทำณปัจจุบันณเวลานั้นนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของคนที่เกิด วันอังคารนะครับโดยภาพรวมผมก็พูดอะไรเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตการทำความเข้าใจชีวิตในคลิปก่อนคือคลิปวันจันทร์ไว้เยอะนะครับก็ลองไปฟังดูนะครับเพื่อจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งระวังเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะคนข้างๆบ้าน อ่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ แล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์การกดแชร์การกดติดตาม ยืนยันและมั่นใจว่าช่องนี้ต้องเติบโตกว่านี้อยู่แค่นี้ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้วเกิดมาชาตินี้มันต้องได้เยอะกว่านี้ให้มันสมเหตุสมผลสมใจเราหน่อย หรือเราจะอยู่ในแค่นี้เหรออ่า ยอดคนดูผมก็ ลดลงลดลง <laughs> ไม่ได้ใจหายครับเฉยๆ เพราะผมรู้สิ่งที่ผมทำมันวนอ่านะครับผมก็รู้เพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจว่าคนดูน้อยเพราะอะไรแต่ บอกกันตรงๆว่าผมมีเวลาน้อยในการที่ จะมานั่งไม่เหมือน มันไม่ได้มีงานที่ชัดเจนแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นแต่เรื่อง การดูไพ่ทำนายดวงเนี่ยผมยังทำอยู่โดยหน้าที่โดยสันดานโดย <laughs> กูเกิดมาเพื่อต้องทำเลยเออเพราะฉะนั้นผมจะทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนนะครับอดใจรอมันต้องมีสิ่งดีๆอะไร ดีๆสำหรับทุกท่านนะครับให้ทุกท่านได้รับรู้ได้รับชมได้รับฟังกันอยู่แล้วแน่ๆนะครับขอเวลาหน่อยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับณบัดนี้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารักและคนที่รักเราด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านมีสติปัญญาที่ครบสมบูรณ์เรียนรู้ได้ไวเท่าทันความคิดคนอื่นนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแสงแห่งการนำทาง ให้ท่านสู่ความสำเร็จนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ